แม่สอนฉันเสมอให้ตั้งใจเรียน จะได้สอบเข้าโรงเรียนดีๆได้ เพราะแม่บอกฉันว่าโรงเรียนนี้ดี แต่สำหรับฉัน ไม่ได้ก้าวเข้ามา ฉันคิดว่ามันคงเป็นแค่อดีต ในปัจจุบันฉันยังหามันไม่เจอ ไม่รู้ว่าดีของแม่ อยู่ตรงไหน แต่ในไม่นาน ฉันก็เข้าใจ ถึงแม้โรงเรียนจะไม่ได้สมบูรณ์แบบอย่างที่เคยคาดหวัง แต่โรงเรียนนี้ก็ไม่ได้แย่อย่างที่ฉันคิด
อ้าวโทรศัพท์ใครวะเนี่ย อ๋อของใคร ของเธอหรือเปล่า เนี่ยโทรศัพท์เธอหรือเปล่า
เปล่าไม่ใช่นี่
อ้าวเป็นกรรม
ทุกวันของการเรียนที่นี่ โรงเรียนได้สอนฉันมากกว่าความรู้ในตำรา
พอได้แล้วทำไมมันแก้เขาก่อนอ่ะอ้าวแล้วก็มีแล้วเขาก็พูดให้เข้าใจสิ เคยฟังเขาไหมอ้าวแล้วมึงเป็นเพื่อนกันไม่ใช่ไง ไป ไปไป
แม้โรงเรียนจะไม่ได้ดีเหมือนเดิม แต่ถ้าทำได้แค่บ่นให้กับความเปลี่ยนแปลงไป มันก็ไม่ได้ได้อะไรขึ้นมา เพราะสิ่งที่ควรทำคือแก้ไขจุดบกพร่องเหล่านั้นต่างหาก และท้ายที่สุดแล้ว คนที่จะทำให้โรงเรียนนี้ได้ชื่อว่าเป็นโรงเรียนที่ดีได้หรือไม่ ก็คือพวกเราทุกคน ที่ก้าวเข้ามาอยู่ในโรงเรียนนี้ ร่วมใจกันทำสิ่งที่ดีบ้าง เพื่อโรงเรียนของเรา สระบุรีวิทยาคม